วันนี้ข้าพเจ้าขอแบ่งปันพระคำภายใต้หัวข้อหนทางแห่งการใช้ชีวิตโดยปราศจากความกลัว ในโลกนี้มีความกลัวและความหวาดหวั่นมากมายที่คอยกดดันเราอยู่เสมอ นักจิตวิทยากล่าวว่า มนุษย์มีโรคกลัวหรือความหวาดกลัวอยู่ถึง15ชนิด และคนที่เรารู้จักกันดีอย่างนโปเลียนเฮียนได้กล่าวไว้ว่า ความกลัวสามารถทำลายเหตุผลทั้งหมด ทำลายจินตนาการ และบั่นทอนความมั่นใจได้ ใช่แล้ว ความกลัวนั้นเป็นสิ่งที่สามารถขโมยความสงบสุขและความสุขของเรา และนำความเครียดเข้ามาสู่ชีวิตของเรา แต่แน่นอนว่าเรามีวิธีแก้ไขปัญหานี้ได้ นั่นคือการมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้า ในใจของเราทุกคนมีพื้นที่ ซึ่งเป็นที่ว่างที่จำเป็นต้องถูกเติมเต็ม แต่ในใจของบางคนพื้นที่นั้นถูกครอบครองโดยโลกและมารซึ่งมาจะเติมเต็มพื้นที่นั้นด้วยคำโกหกและความโลภและทำให้เราติดอยู่ในความกลัวอีกกลุ่มหนึ่ง คือคนที่ปล่อยให้ตัวเองครอบครองพื้นที่นั้น โดยพวกเขาตั้งตัวเองเป็นรูปเคารพและบูชาตัวเอง แต่แท้จริงแล้ว เจ้าของที่แท้จริงของพื้นที่ในใจเราคือ พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่สามารถเข้ามาครอบครองพื้นที่นี้ได้ และเมื่อเรามีพระเจ้าในใจเราจะสามารถเอาชนะความกลัวและดำเนินชีวิตด้วยความสงบสุขและความมั่นใจได้อย่างแท้จริง กาลาเทีย2:4กล่าวว่าข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์ที่กางเขนแล้ว ชีวิตที่ข้าพเจ้าดำเนินอยู่นั้นไม่ใช่ข้าพเจ้าเองที่ดำเนินอยู่ แต่พระคริสต์ทรงดำเนินอยู่ในข้าพเจ้า เมื่อเรายอมให้พระเยซูเป็นเจ้าของชีวิตในหัวใจของเรา พระเจ้าจะเข้ามาแทนที่และขจัดความกลัวออกไป เมื่อพระเจ้าอยู่ในหัวใจของเรา เราก็จะได้รับความสงบสุขและความกล้าหาญแทนความกลัว ให้เราลองนึกภาพสงครามระหว่างอิสราเอลและฟิลิสเตียทหารร่างยักษ์โกลิอัทจากค่ายฟิลิสเตียที่มีความสูงเกือบ3 เมตร ออกมาท้าทายกองทัพอิสราเอลวันละ2 ครั้งเขาพูดว่าถ้ามีใครในพวกเจ้าอยากต่อสู้กับข้าจงออกมา แต่ทหารอิสราเอลเมื่อเห็นโกลิอัทต่างก็หวาดกลัว และไม่มีใครกล้าออกไปเผชิญหน้า ในเวลานั้น ดาวิดเด็กเลี้ยงแกะผู้ยังเยาว์ซึ่งมาส่งอาหารให้พี่ชายของเขาได้เห็นเหตุการณ์นี้ ดาวิดโกรธและพูดว่าทำไมคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้ากล้ามาดูหมิ่นพระเจ้าของเรา ดาวิดพูดกับกษัตริย์ซาอูลว่าข้าพเจ้าจะออกไปสู้กับเขาเอง ในตอนแรกซาอูลพยายามห้ามเขา แต่ในที่สุดก็ยอมให้เขาออกไป เพราะเชื่อในความเชื่อมั่นของดาวิด ดาวิดยืนต่อหน้าโกลิอัทและกล่าวว่า ท่านมาเผชิญหน้าข้าด้วยดาบและหอก แต่ข้าพเจ้ามาในพระนามพระยาเวห์แห่งพลโยธา โกลิอัทยิ้มเยาะเย้ยเขาและพูดว่า เจ้าคิดว่าข้าเป็นสุนัขหรือ ถึงได้มาหาข้าด้วยไม้เท้า แต่ดาวิดใช้ก้อนหินจากหนังสติ๊กของเขา ก้อนหินนั้นพุ่งตรงไปยังหน้าผากของโกลิอัทและทำให้เขาล้มลงทันที ดาวิดเอาชนะโกลิอัทได้โดยไม่มีอาวุธหนัก เพราะอะไร เพราะดาวิดพึ่งพาพระเจ้าไม่ใช่พึ่งพาความสามารถของเขาเอง ดาวิดไม่ได้เปรียบเทียบโกลิอัทกับตัวเอง แต่เปรียบเทียบโกลิอัทกับพระเจ้า ในสายพระเนตรของพระเจ้าโกลิอัทก็เหมือนฝุ่นผง ดาวิดแม้ยังเยาว์วัย แต่เขาไม่กลัวโกลิอัทรังยักษ์เลยทำไม เพราะใจของดาวิดเต็มไปด้วยพระเจ้า ดาวิดกล่าวใน1ซามูเอล 17:37 ว่าพระยาเวห์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากอุ้งเท้าสิงโตและอุ้งเท้าหมี พระองค์จะทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากมือของคนฟิลิสเตียผู้นี้ด้วย ดาวิดเอาชนะความกลัวด้วยความรักและความเชื่อมั่นในพระเจ้า1ยอห์น 4:18 กล่าวว่าในความรักไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์ขับไล่ความกลัวออกไป เมื่อความรักของพระเจ้าเต็มอยู่ในเรา ความกลัวจะใจเรา ดาวิดสามารถเผชิญหน้ากับโกลิอัทด้วยไขว่คว้าเพราะเขามั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขา ก้อนหินที่ดาวิดขว้างไป แต่ไม่ใช่แค่ก้อนหินธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อและความรักที่เขามีต่อพระเจ้า ขณะที่เราต้องเผชิญกับความกลัวในชีวิต ดาวิดพูดไว้อย่างชัดเจนว่า พระยาเวห์ทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใด เมื่อดาวิดยืนต่อหน้าโกลิอัท กลิอัทดูถูก และสาปแช่งเขา เจ้าคิดว่าข้าเป็นสุนัขหรือ ถึงได้มาหาข้าด้วยไม้เท้า แต่ดาวิดกล่าวว่าท่านมาเผชิญหน้าข้าด้วยดาบและหอก แต่ข้าพเจ้ามาในพระนามพระยาเวห์แห่งพลโยธา คำพูดของดาวิดไม่ได้แสดงถึงความกล้าส่วนตัวของเขา แต่เป็นการแสดงความมั่นใจในพระเจ้าผู้ควบคุมชีวิต และการต่อสู้ของเขา แม้โกลิอัทจะสวมหมวกเหล็กและถือดาบ แต่ดาวิดมีเพียงก้อนหินและหนังสติ๊ก โกลิอัทมองว่าดาวิดเป็นเพียงเด็กหนุ่ม แต่ก้อนหินที่ดาวิดขว้างไปนั้นเป็นเหมือนโจทย์นำวิธีจากพระเจ้า ก้อนหินพุ่งเข้าไปที่หน้าผากของกลิอัทและทำให้เขาล้มลง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของผู้ที่พระเจ้าทรงควบคุมเมื่อพระเจ้าอยู่กับเรา ความพยายามเล็กน้อยของเราก็สามารถนำไปสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ได้ ดาวิด อันซามูเอล 17 ดาวิด กล่าวว่าเพราะสงครามนั้นเป็นของพระยาเวห์และพระองค์จะทรงมอบพวกท่านไว้ในมือของเรา ชัยชนะของดาวิดไม่ใช่ผลจากความสามารถของเขาเอง แต่เป็นเพราะพระเจ้าทรงอยู่ด้วยสารภาพความเชื่อ เป็นการแสดงออกถึงสิ่งที่เต็มอยู่ในหัวใจของเรา สิ่งที่อยู่ในหัวใจของเราจะสะท้อนออกมาผ่านคำพูดของเรา หากมารครอบครองหัวใจของเราคำสารภาพของเราก็จะเต็มไปด้วยความคิดด้านลบและความไม่เชื่อ แต่หากพระเจ้าทรงเต็มอยู่ในหัวใจของเรา คำสารภาพของเราก็จะเต็มไปด้วยความเชื่อและความหวังในสดุดีอสิเทอิง ดาวิดกล่าวว่า พระยาเวห์ทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใด ช่างเป็นคำสารภาพที่กล้าหาญและมั่นคง ดาวิดสามารถมั่นใจและไม่กลัวได้ เพราะเขาเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างและความรอดของเขา การเชื่อในพระเจ้าเพียงแค่ในหัวใจยังไม่เพียงพอ โรม 10:10 กล่าวว่า เพราะด้วยความเชื่อในใจจึงได้รับความชอบธรรม และด้วยการสารภาพด้วยปากจึงได้รับความรอด เมื่อเราสารภาพพระเจ้าด้วยปากของเราคำสารภาพนั้นจะเสริมสร้างความเชื่อมั่นในความรอดของเรา และให้พลังในชีวิตของเรา การสารภาพความเชื่อจึงไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเสริมสร้างชีวิตและความเชื่อของเราชัยชนะของดาวิดเหนือโกลิอัต ไม่ได้มาจากดาบหรือหอก แต่เขาเอาชนะด้วยคำพูด ดาวิดชนะในสงครามคำพูด เพราะเขามีพระเจ้าเป็นที่พึ่งเขากล่าวกับโกลิอัตว่าท่านมาเผชิญหน้าข้าดาบ และหอก แต่ข้าพเจ้ามาในพระนามพระยาเวห์แห่งพลโยธา คำสารภาพนี้คืออาวุธที่แท้จริงที่ทำให้ดาวิดเอาชนะโกลิอัตรังยักษ์ได้ เมื่อเราต้องเผชิญกับความกลัวในชีวิตของเรา สิ่งที่เราต้องทำ ก็เหมือนกับดาวิด คือการสารภาพพระวจนะของพระเจ้า และให้คำสารภาพนั้นขจัดความกลัวออกไป การกล่าวว่าข้ารักพระเจ้า หรือข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้า ทุกเช้าจะได้เป็นพลังที่ช่วยปกป้องและเสริมสร้างชีวิตของเราได้ ดาวิดยังวางใจในพระวจนะของพระเจ้า และนำความเชื่อของเขามาปฏิบัติในชีวิตแห่งความเชื่อของเราเอง ก็เช่นกัน เมื่อมารโจมตีจิตใจของเรา เราจำเป็นต้องใช้พระวจนะของพระเจ้าในการตอบโต้และปกป้องตัวเราเอง สดุดี 21:2 เต็มไปด้วยพระสัญญาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจะกล่าวถึงพระยาเวห์ว่า พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า และป้อมปราการของข้าพเจ้าเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าไว้วางใจ การสารภาพนี้ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นการที่ดาวิดยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า และกล่าวออกมาโดยปากของเขาทำให้ความเชื่อของเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น การสารภาพความเชื่อเป็นเหมือนโล่ที่คอยปกป้องเราจากความกลัว เมื่อความกลัวเข้ามา เราจำเป็นต้องใช้พระวจนะของพระเจ้าเพื่อขับไล่มันออกไป สดุดี 27:32 กล่าวว่า ถึงแม้กองทัพจะตั้งค่ายสู้เจ้าใจของข้าพเจ้าก็ไม่หวั่นไหว ถึงแม้จะเกิดสงครามขึ้นต่อสู้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ยังมั่นใจ ดาวิดยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้าและยังคงสงบนิ่งท่ามกลางความกลัว เมื่อเราวางใจในพระวจนะของพระเจ้า ความกลัวใดๆก็ไม่อาจเอาชนะเราได้ บทเพลงสรรเสริญไม่ใช่แค่เพลงธรรมดาเป็นการสารภาพความเชื่อด้วยท่วงทำนอง เมื่อเราร้องเพลงพระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเป็นป้อมปราการอันเข้มแข็ง และเป็นโล่และอาวุธ เรากำลังสารภาพและเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นโล่และอาวุธของเรา บทเพลงสรรเสริญดึงใจเราให้ใกล้ชิดพระเจ้า และเสริมสร้างความเชื่อของเราให้มั่นคง ดาวิดสรรเสริญพระเจ้าผ่านสดุดีและแสดงความเชื่อของเขา เมื่อเราสรรเสริญคำสารภาพของเรา ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่กลายเป็นคำสรรเสริญที่เราถวายแด่พระเจ้า และทำให้ความเชื่อของเราแข็งแกร่งขึ้น ในชีวิตของเรา เรามักเผชิญหน้ากับความกลัวใหญ่และเล็ก แต่ในอิสยาห์ 41:4 พระเจ้าตรัสว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าตกใจเลย เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังห้างให้เจ้า เราจะช่วยเจ้า และเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาพระธรรมของเรา พระสัญญาที่ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเราเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ช่วยขจัดความกลัวดาวิดยึดมั่นในพระสัญญานี้ และไม่กลัวการเผชิญหน้ากับโกลิอัตรังยักษ์ ความเชื่อของดาวิดสะท้อนออกมาผ่านคำสารภาพของเขาและปรากฏชัดในชีวิตของเขา ขอให้เราทั้งหลายเก็บพระวจนะของพระเจ้าไว้ในใจของเรา สารภาพด้วยปากและนำไปปฏิบัติในชีวิตของเรา เมื่อคำสารภาพและการกระทำผสานกันเราจะสามารถเอาชนะความกลัวใดๆได้ พี่น้องที่รักในพระคริสต์วันนี้เราพิจารณาความเชื่อของเราอีกครั้ง ผ่านคำสารภาพของดาวิดใจของเราตอนนี้เต็มไปด้วยสิ่งใด ใจที่เต็มไปด้วยพระเจ้าจะเอาชนะความกลัวได้และเมื่อเราสารภาพความเชื่อและสรรเสริญพระเจ้า ความเชื่อของเราก็จะเข้มแข็งขึ้น ขอให้พวกเราทุกคนตั้งพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยและป้อมปราการของเรา และดำเนินชีวิตในทางแห่งความเชื่อโดยปราศจากความกลัว ในพระนามของพระเจ้าอาเมน ข้าพเจ้าจะอธิษฐานพระบิดาในสวรรค์ผู้เปี่ยมด้วยความรัก ข้าพเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณที่พระองค์ทรงอยู่กับเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดในโลกนี้ ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงช่วยให้เราตระหนักว่าการต่อสู้ของเราไม่ใช่ด้วยกำลังและความสามารถของเราเอง แต่เป็นการต่อสู้ในพระนามของพระเจ้า และขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงนำเราไปทางที่ถูกต้อง พระเจ้า ขออย่าให้เราลังเลหรือหือถอยกลับเมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาที่ใหญ่หลวงเหมือนโกลิอัต แต่โปรดนำทางเราให้มีความมั่นใจพระองค์และเชื่อมั่นว่า พระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ วันนี้ขอให้พระองค์ทรงปกป้องเรา และเมื่อเราเผชิญหน้ากับความท้าทายใดทีขอให้เราไว้วางใจในพระกำลังและพระคุณของพระองค์ และขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะในพระนามของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน